ยังนะครับ
อ๋อ อ่าบังเอิญว่าบ้านคุณแม่ไม่มีใครอยู่เลย
ถ้าเข้านะครับเดี๋ยวลุงแจ้งไป
อ๋อครับผม
เพราะตอนนี้ยังไม่เข้าเลย
นี่คือรอรับลอตเตอรี่
กัปตันว่าเอาคิวนะ
เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวกัปตันอารมณ์ก่อนผมนะครับขอบคุณที่รับชมครับ
อ้าว
นาทีเดียวเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห
คลิปเดียวนาทีเดียวก็
เร็วมาก
เอา
พอ
แม่ผู้ใหญ่ยังไม่ได้เบิ่งเลขเด็ดเลย
ของผมนะอันไหนนาทีเดียวเนี่ยเป็นหมื่นเลยดิ
ใช่ นาทีเดียวมัน
นะเบิ่งเลขเด็ดแน่อันนี้เป็นเลขมาจากที่ไหนยังไงครับ
อันนี้ FC นะคะ
สองหกแปด
คุณลำไพ
อ๋อคุณป้าลำพาย
เพิ่นโทรให้แม่เมื่อกี้นี่
อ๋อแล้วแล้วเลขนี้เลือกเองหรือว่าเพิ่นเลือกให้
มาเลย
เพิ่นเลือกให้
มันก็งงมากเหมือนกันครับ
เพิ่นเลือกให้นะฮะ
ทำไมถึงต้องหย่าร้างกัน
ปกติมันจะเข้าแล้ว
สามห้าหนึ่งสองหกแปดนะฮะ
อันนี้ไม่มียอดนิ่ง
ชุดนี้กี่ล้าน
แม่
แม่ออฟแม่
เลย
ซื้อไป
ยี่สิบ
ออฟหันมา
แล้วนะหก
สี่ล้าน
พี่นะครับ
แปดแม่ซื้อหกแปดแล้วก็ตัวกลับมานี่
นี่ครับนะครับ
อ๋อเหรอ
ก็พิจารณาเอาครับ
เลขอาฟ้าลงคุณแม่เก้า
แม่ผู้ใหญ่ตอบแล้ว
แปดหก
เลขฝาโลคือเก้าแปดหก
อ๋อ อันนี้ซื้อกลับหกแปดแปดหก
อันนี้เขาซื้อกลับให้นั่นนี่เหมือนเขาคิดตรงกันเลย
อ๋อ
อ่าพ่อผู้ใหญ่บอกทีนี้จะ
อ๋อ
เช็คหมายเลขบัญชีถูกไหมครับ
หย่าจริงๆค่อยพยักหน้าอย่างนี้แล้ว
โอเคเขาอยากจริง
อืม
ๆ ใครว่าเล่นล่ะ
อ่า
อืม
หัวเราะอีก
อยากจริง ๆ ไม่มีพยานเลยกับตัน ต้องหาพยานไปด้วย
ชุดนี้ยี่สิบสี่ล้าน
จริง
โอ้
จริง เพราะว่าแม่ก็ต้องออกมาอยู่กับบ้านคุณแม่ ต้องย้ายแม่ออกมาจากบ้านพ่อ เพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านของแม่
อืม อ๋อ
ยายชื่อเฉยๆ มาอยู่อีกทะเบียนหนึ่ง บ้าน
ก็ถ่ายบัตรใหม่เลย
บ้านหลายหลังบ้านหลายหลัง
เป็นออกมาเป็นออกมาเป็นเจ้าบ้านเนาะ
จ้ามาเป็นเจ้าบ้าน
มันก็ต้องแยกออกมาเป็นแบบนั้นแหละ
อ๋อครับผม
แยกอยู่แล้ว
เพราะว่ามัน มันจะมีสิทธิ์
อืม
ไม่ได้อยู่ทะเบียนบ้านเดียวกัน
อืมเอาเอาเลยผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่เลิกกันแล้ว
สิทธิ์สิทธิ์ครอบครองแล้วก็สิทธิ์หลาย ๆอย่าง
เลิกกันเลย
อืม
เลิกก็เลิกก็แบ่ง
เลยอยู่ด้วยกัน
ไอ้คนไอ้คนเคลียร์ก็เคลียร์
ลูกคนละครึ่ง
ลูกก็แบ่งแบ่ง
จ้างเคลียร์ เหมันเตะฟุตบอลเลยเคลียร์
แม่แม่เอาสองเราเอาหนึ่ง
แมวสองแบ่งลูกเลย
เอาย้ายมาอยู่นำแม่อีก
อืมพ่อมาต่อยไม่ได้ไรค่อยเอาหมดเลยลูกอะ
อืม
อยู่กันคนละบ้านเล็กที่
ไปเจ้าฮะ
อืมสอง
อีกแล้วซีซีฟ้ากันอีกแล้ว
สอง
เจ้าก็ได้
ไม่อยู่มาตั้งนานแล้วคนละบ้านเลขที่น่ะ
บ่
อืม
เอาเหมือนกันเลย
อยู่มาเป็นสิบปีแล้ว คนละบ้านเลขที่
เจ้าน่ะบ่
เราเพิ่งแยก
โอ้รอหรือยังคุณพี่อยู่ไหนล่ะ
นั่น
ไว้ก็สิหายคนนั้นเหรอ
นั่น
ไม่รอแล้วติดเครื่องขนาดนั้นเย็นสบาย
สบายสืบเลย
จะไปไหนต่อ
ฝากแม่ทางนั่น
นี่ค่ะมาเยอะแยะ
ไม่มีก็ไม่มีอะไรนะครับ คือเด็กจะย้ายอะรับสิทธิ์เป็นเจ้าบ้านแค่นั้นนะครับ กับตันกับหย่ากันแล้ว
พ่อผู้ใหญ่จะปันมูลให้
ย้ายชื่อออกจากบ้านพ่อนิ่มนะฮะ
กัปตันฟัง ดูมากัปตันฟัง
เพื่อจะมาเป็นเจ้าบ้านนะฮะที่เป็นบ้านของคุณแม่นะฮะ สรุปก็ตามนี้นะครับทุกท่านนะฮะอ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ
ทีนี้